รายการใดต่อไปนี้ไม่ปรากฏในงบทดลองหลังปิดบัญชีนะครับ คราวนี้เราก็ต้องมาเท้าความกันก่อนว่า ในงบทดลองหรือบัญชีนั้นมีอยู่ด้วยกันกี่หมวด เรารู้ว่าบัญชีมีอยู่ด้วยกันห้าหมวด สินทรัพย์ หนี้สิน ทุน รายได้ และค่าใช้จ่าย นี่คือบัญชีนะครับ มีอยู่ด้วยกันห้าหมวดนะครับ คราวนี้เรารู้ไหมว่าเวลาปิดบัญชีแล้วเนี่ย บัญชีที่มีอยู่ห้าหมวดนั้น เขาปิดบัญชีเขาปิดอะไรกันนะครับ เราก็ต้องทราบว่าเวลาที่ทำการปิดบัญชีเนี่ย ก็คือการปิดรายได้ และก็ค่าใช้จ่ายนั่นเอง ดังนั้นในโจทย์ถามว่า งบทดลองหลังปิดบัญชี เมื่อถามว่ารายการใดไม่ปรากฏนะครับ เราก็รู้ว่าพอหลังจากปิดบัญชีแล้ว รายได้และค่าใช้จ่ายมันจะถูกปิดไป ดังนั้นก็จะเหลือแค่เพียงสินทรัพย์ หนี้สิน และทุน ส่วนรายได้และค่าใช้จ่ายนั้นจะถูกปิดไปและจะไม่ปรากฏในงบทดลองหลังจากปิดบัญชีนะครับ สรุปก็คือรายการที่ไม่ปรากฏก็คือรายได้และค่าใช้จ่าย เพราะว่ารายได้ค่าใช้จ่ายถูกปิดไป คราวนี้เรามาดูในช้อยกันนะครับ มีรายการใดบ้างที่เป็นรายได้ค่าใช้จ่ายนะครับ ก็คือคำตอบของข้อนี้นั่นเองนะครับ เพราะว่ารายได้ค่าใช้จ่ายจะถูกปิดไป ข้อกอบอกเจ้าหนี้การค้า เจ้าหนี้การค้าถือเป็นหนี้สิน หนี้สินไม่ได้ถูกปิดนะครับ ข้อขอบอกว่าค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์ ค่าเผื่อหนี้สงสัยจะศูนย์นั้นเป็นการปรับยอดลูกหนี้ ก็คือเป็นการปรับยอดตัวสินทรัพย์นั่นเองนะครับ รายการปรับยอดสินทรัพย์นั้นก็ยังคงอยู่ในกลุ่มของสินทรัพย์ ดังนั้นก็ไม่ถูกปิดไปนะครับ ค่าเสื่อมราคา ค่าเสื่อมราคาเป็นบัญชีค่าใช้จ่าย เมื่อค่าเสื่อมราคาเป็นบัญชีค่าใช้จ่าย มันก็จะต้องถูกปิดไป เมื่อถูกปิดไปก็จะไม่เหลืออยู่ในงบทดลองหลังปิดบัญชีนะครับ ดังนั้นควรจะต้องตอบข้อคอควาย เพราะว่าค่าเสื่อมราคานั้นถือเป็นค่าใช้จ่ายเพราะถูกปิดไป ส่วนข้ององูนั้น วัสดุสิ้นเปลืองถือเป็นสินทรัพย์ เมื่อถือเป็นสินทรัพย์ก็ยังไม่ได้ถูกปิดนะครับ สรุปข้อห้า ข้อคอควายนั้นจะไม่ปรากฏนะครับ เป็นค่าใช้จ่ายนั้นไม่ปรากฏในงบทดลองหลังปิดบัญชีนะครับ